สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการกับครูก้าน วันนี้อยู่ในเรื่องของ Operation นะครับ โจทย์ครับหก โอเปอเรต กับห้าครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เก้า โอเปอเรต กับเจ็ดครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบหก แล้วก็ถามว่า สิบสอง โอเปอเรต กับเก้านะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใครทำได้นะครับ ลองทำเองก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ข้อนี้มาดูกัน หก กับห้าครับ แล้วเลขมันเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นน่าจะเป็นการบวกไม่ก็การคูณ หรืออาจจะเป็นเลขยกกำลังนะครับ อันนี้ต้องลองดูนี่ครับทำไงดีครับข้อนี้ ถ้าเราลองดูนะครับ ถ้าผมลองเอาหกกับห้ามาลบกันก่อน หกลบห้าได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งนะครับ แล้วถ้าผมเอาหกบวกห้าได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบเอ็ด สังเกตอะไรไหมครับ ตอนแรกได้หนึ่ง ตอนหลังได้สิบเอ็ด เอามารวมกันครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ เช็ค pattern ครับ ต้องเป็น pattern เดียวกัน เก้าลบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ เก้าลบเจ็ดได้สองนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบหก เพราะนั้นก็เป็นสองหนึ่งหก get ป่ะ get ป่ะ นะครับ เพราะนั้นอันสุดท้ายครับ pattern ตามเดิมเลย สิบสองลบเก้าครับ กับอะไรครับ กับ สิบสองบวกเก้า เพราะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ สิบสองลบเก้าได้สามครับ แล้วก็ สิบสองบวกเก้าได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบเลขเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นคำตอบ